สวัสดีทุกคน วันนี้โห เมื่อคืนไม่น่านอนดึก วันนี้เราจะไปเที่ยวทะเล เราจะไปหัวหินกันนะคะ พร้อม สภาพลงมาแบบยังไม่พร้อม ทักทายดิ มองเห็นหน้ามึงปะมองไม่เห็นปะ
อ่าในคลามันจะไปทำวิดีโอ YouTube
ถูกต้องจ้า
บล็อกเกอร์
บล็อกเกอร์ท่านหนึ่ง วันนี้ไปไหนกันคะ
ไป ไปพระราชวังพระราชวังหัวหิน
เหรอ
ไปไปฝากตัว
ไปรับเพื่อนคนที่สองและคนที่สามกัน หน้าใสปกติดี
กูอยากทารองพื้นแต่กูไม่รู้กูจะทาอะไรดีกูกูจะแค่แบบอยากเป็นสิวเฉยๆอะ
อยากเป็นสิว
ปิด
ตอนนี้ คนเราก็คบกันแล้ว
โอ้โห
<laughs> กูบอกแล้วว่าไม่ใช่สีนี่จริงๆมันคือสีจอกล้องกู ไปไหนบอกหน่อย ไปไหน หายไปไหนแล้วปอ
เราจะไปหัวหินกันนะคะ
สวัสดีน้องพี
สวัสดีจ้า
ผู้ร่วมเดินทางของเราก็จะมีน้องพี น้องนอนน้องปอง แล้วก็น้องกิฟนะคะ งบทริปนี้นะคะ ของเราก็คือจะพยายามไม่เกิน
หนึ่งพันแต่พยายามทริปนี้จะไม่เกินหนึ่งพันบาท แต่ค่าที่พักเราก็ไปกันแล้วสี่คนละสี่ร้อยห้าสิบ ก็คือเราจะเหลือเงินใช้อยู่ที่ประมาณหกร้อยห้าสิบเดี๋ยวดูว่าทริปนี้เราจะ
ค่าน้ำร้อยหนึ่ง
ค่าน้ำหมดไปแล้วคนละร้อยทริปนี้เราจะเหลือเงินอยู่ที่ประมาณห้าร้อยกว่าบาทนะคะ
ไม่พอค่ะ
สวยมากเลย ที่ทำให้เรา แต่ยัง เคยจะหามันเลยไปมึงหลับบอกที่เรา ศพอันนี้ยังไม่เป็นศพอันนี้เป็นคน ขอบคุณค่ะ เขินเลย รีวิว
มานี่
ไม่ใช่รีวิวเขาเรียกว่าอะไร อวดผลงานกันดีกว่า
กิฟพีโนต ไม่มีใครได้ยินกิฟพีโนต ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่พักเรียบร้อยเลย กิฟกำลังจะเข้าไปคุยว่าเรานอนห้องไหนนะจ๊ะ
อยู่ชั้นสามนะคะ เป็นคีย์การ์ดเข้าห้อง
หนึ่งสองสามเทิร์นท่าเดิน
ทำทำไม
ฉันจองตรงนี้ฉันจองตรงนี้ฉันจองตรงนี้
คุณนอนไหน คุณนอนบนนี้ก็ได้
พื้น
ใครเปิดห้ามเปิดพัดลมนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สะพานปลา หิว หิวข้าว หิวข้าวตรงนั้นมากเลยอะ เหมือนฝนตกแต่ว่า ตกไม่ถึงทะเลปะ
กัดยางอ่ะ อร่อย
หอมด้วยว่ะ
มึงหมด คำเดียวหมดแล้วนะ
กูเหรอ
ไม่ถึงเนื้อไก่
หอมหมด
อู้ อร่อย
รถรถมึงรถ
ไม่ค่อย
ไม่เห็นปะทำไมต้องมี
มีอะไรอ่ะ
ขี้หมา
มันมีทุกที่อ่ะ เฮ้ เฮ้ ฮัลโหล ทุลักทุเลจริงๆเลยมึง นี่คือหนึ่งคนแห่งความทุลักทุเล ทุลักทุเล ทุลักทุเล ดูท่า ดูท่าดูท่าใส่รองเท้าของเขานะคะ
รองเท้าเที่ยวชายหาดค่ะ
รองเท้าอะไรรองเท้าหนังเที่ยวชายหาด สุดยอด ดูสิ
น่าเหมือนฟองเลย
เมื่อกี้กูเรียกฟองแล้วมันมานะเว้ยฟอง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 เห็นไหมเห็นไหมฟอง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  ชื่อฟองใช่ไหมเราอ่ะฮะ ชื่อฟองใช่ไหม ชื่อฟองใช่ไหมครับ ชื่อฟองใช่ไหมครับ
เฉย
อยู่นี่ อุ้ยยังไม่ได้รูปเลย
มาจริงเลยมานี่มานี่
เรียกฟองเรียกฟองเรียกฟอง ฟอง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 
บอกว่า ทีละคนเนาะ
ทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะไปหาด
ตาย
อีกแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เราไปมาแล้วเราแบบเขาเรียกว่าอะไรก็ได้รูปมาแล้ว
แต่ว่า
เปลี่ยนเปลี่ยน
อุ้ย
เมื่อกี้สีฟ้าตอนนี้สีนี้เราต้องขึ้นในนี่
นานๆที่มาตรงนี้นึง
นิดนึงเดี๋ยวเราจะไปดูหาดต่อไปนะว่าจะสวยแบบที่พี่อยากจะมาไหม
เนอะ
ร้อยครั้ง
ไม่ได้แล้ว ไม่ไหวแล้ว
โดดต่อโดดต่อ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หาดแล้วนะคะทุกคน
เขินแล้วไม่ไหวแล้ว
แล้วมันไม่จับช็อตโดดสักอันเลยอะ
เรื่องทั้งคืน
เหี้ยมากอะ
ดูดาวใช่
เพื่อนยืนงง
ว่าไม่ใช่แค่เพื่อนหรอกงงทั้งหาด
อะไรนะ
ว่าอีนี่เป็นอะไร
อันนี้คือยืนบังให้เพื่อน
ไปไหน
ไม่รู้ เดินไปเรื่อยๆ
เป้าหมายของเราคือ
เป้าหมายคือไปหาอะไรกิน
แต่เราก็นึกออกแล้วค่ะ
ไม่ใช่ มึงดูร้านดิ เนี่ยมีเจริญโภชนาการอยู่ข้างหน้า
อ่าปะ
เจริญโภ
และแล้วตอนนี้เราก็เหลือกันอยู่แค่ สามคน โดนทิ้งไปหนึ่ง
คนเดียว
อะไร
อะไร
พูดว่าอะไร
คนเดียว
คนเดียว แล้วกูเป็นใคร
วิญญาณหนึ่งอัตรา
วิญญาณหนึ่งอัตรา แบ๊วมาก บอกทีว่าวันนี้ รู้สึกอย่างไรบ้าง
ยม
<laughs> มึงแทบไม่ทำอะไร มึงยมเอาอะไรมายมมึงถามเลยดิ เงยหน้าเห็นหน้าหล่อๆดิ
ไม่เคยเดินแบบนานขนาดนี้มาก่อน
เงยหน้าเห็นหน้าหล่อๆกันดิ เร็วๆ ทีหนึ่ง ทำได้นะ
อันนี้ทำให้หัวเนี่ยออกให้ได้
เล่นไม่ได้ก็ไม่แถม
ใช่ครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ถ้าสนใจก็ไลน์หนึ่ง ถ้าชอบนะ
อ๋อ นี่เป็นตู้เย็นด้วย
ใช่อ่ะ ทุกคน เราจะไปใส่บาตรกันรอบแปดโมงนะ จริงๆมันมีรอบเจ็ดโมงยี่สิบแต่คิดว่า พวกมึงไม่น่าทันอะ นั่นแหละใครตื่นแล้วก็ไปล้างหน้าแปรงฟัน สวัสดีนะคะทุกคน และนี่ก็คือเช้าวันที่สองของการ มาเที่ยวที่หัวหิน ตอนนี้กิ๊ฟกำลังอยู่บนดาดฟ้า อยากรอดูพระอาทิตย์ขึ้นแต่ว่า ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าเพราะว่าวันนี้ดูเมฆเยอะมาก นะคะ <laughs> อ้าว ออกมาเลยค่ะ ไป
เขาเช็คก่อนนะ
อ๋อ มาดิ
พี่เบอร์พี่สายฟ้า
เอาไปมึงอยู่หน้าประตู
ก่อนน้ำเลยจ้า
อ้าวไม่เห็น ยะถา ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติยะถา
นี่คือหอยแมงภู่เปล่า
หือ
นี่หอยแมงภู่เปล่ามันไม่แข็งลงหมดอะ
ไหน
เฮ้ยเสียดายนะกูน่าจะหยิบกล้องลงมา
แต่กล้ามน้องหักไปข้างหนึ่ง อันนั้นน่ะมีตัวหนึ่งตัว
มึงแต่ตอนนี้ดีที่ลงมาตอนนี้สวย โอ้โหมึงก็ถือกล้องนิ่งเกิน ไหนยกขึ้นใกล้ๆดิ เทียบกับความน่ารักดิ
เออมึงส่งคลิปนี้ให้กูหน่อยได้ปะ
ได้ อันนี้ก็เพิ่มพอปไม่หยุด ไม่ถึงมึงวางไม่ถึง วางหม้อหุงข้าววางหม้อหุงข้าว
มันน่าจะผูกเข้าไปใต้อันนี้แล้วอะ มึงมันเป็นหลักฐานในการทำลาย
แล้วมึงก็ดู อ้าว
น้ำหมดแล้วอะ
มาหยุดพ่นเลย
เฮ้ยอันนี้หมด มันเป็นรูต่อกันนะกูว่า กูว่ามันต้องมีอะไรขึ้นมาแน่เลยกับน้ำอะเขาถึงเดิน
มึงไม่คิดว่าเขาจะเดินเล่นเหมือนเราหรอวะ และแล้วเช้าวันนี้อาหารเช้าสำหรับวันนี้ ชดิงกัดไปละนิดนึง ตอนนี้ฉันยังไม่มองใคร
อุ๊ย ลิง ไม่เคยเห็นลิง